บ้าเหอะ อย่า พอจะฉลาดก็แบบอยู่ดีไอน์สไตน์เข้าสิงไอ้พวกเหี้ยนี่ ใช่ละไม่ใช่ละ ใครทำแล้วก็ทำนะ
Ah, it's good to be back, no? Now, I believe you have been here before, so you don't need
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป
ไหน ยิงเนี่ย
me to tell you what happens next.
ใช้สไนยิงเลยเหรอถ้ามันพลาดนี่คือมึงจะซูมซูมสโคปไม่ทัน
We go underground.
พี่ครับ
นะ
พี่ครับรอตรงนี้ครับผมด้วยนะ เราเปิดไอ้เนี้ย
ตรงไหน
เนี่ยรอรอ
วิ่งไปเหรอ
ไม่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยรอ
You're in the area where Mister Rubio's personal bodyguards operate.
รอดูเอาคีย์การ์ดให้
These men will know every soldier under their command.
โอเค
No disguise will fool them.
ตรงกลางสองตัว
You will need two keycards for this door.
ตรงนั้นก็อีกสองตัว
รอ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  ไม่นี่กุญแจมาแล้ว
You're not thinking of jumping, are you? I thought we were getting along so well.
จงไม่เห็นกู มองไม่เห็นจริงเหรอไอ้เหี้ยสีเสื้อกูสีแดงกำแพงสีเหลือง
แม่งหันหน้าคุยกันอยู่ด้วยยิงไม่ได้ด้วย
เย็นเย็นถึงแล้วถึงแล้วคีย์การ์ดมาแล้วน้อง ไป
เดี๋ยวพี่เปิดเลย
You must enter them at the same time. Uh, it would be rude not to check the safe, I think.
แปดหมื่นเลย
จัดการเลยพี่
โอเค
ดู ดู ดูดู ดู
ว้าวทอง ขโมยแล้ว
อันหนึ่งอยู่ไหนวะ
ตอนนี้กูอยู่ใต้ดินเด้อ
ทองหนึ่งตรงกลางหนึ่ง
ใต้ดินใต้ดินมีแค่ทองมีเงินแค่ก้อนเดียว
ไม่รู้วะมันไปตรงพี่เบิ้มก็ได้ ได้หันมาวะไม่นาน
¿Dónde está Johan? Tenía que entregarme las llaves.
ยังไม่กำลังคุยกันอยู่ เลย
Acaba de irse. Hace nada estaba preguntando por usted.
There will be many locked doors in Mister Rubio's house. Worth looking for keys, I think.
สีหันสิหันสิ
ไม่ฉลาดแบบมองเข้ามาไหนนะ
สวยเลยนั่นน่ะ เต็มแล้วโอเค ล็อกภาพอยู่
เออ
ได้ ต้องไปเก็บตรงไหนอีกเนี่ย
มันตรงตรงที่เอาเรือตรงเมื่อกี้ไงตายแล้วตานู้น
Well, that looks expensive.
Boy, you will have trouble sneaking out with this necklace.
แล้วจ้า
It is visible from space, I think.
เอาวะมีตรงไหนกันเนี่ย
อยู่โอ้โหอยู่นู่นน่ะ
ตรงฝั่งกูเนี่ย
นู่นเลยพี่
เย้ย how to how to รายล้อมไปด้วยสิงสาราสัตว์มากมายตรงนี้ ต้องไปยิงต้องยิงไอ้กล้องไอ้ตัวที่มันอยู่ตรงหลังห้องนี้ก่อนเลยถึงจะสบาย
Extra guards just arrived. Be careful.
ไอ้เก่ายิงจากฝั่งนู้นมาดิ ไล่ฝั่งนู้นมา
ตรงนั้นสองตัวนะข้างหน้า น่ะ
ตัวซ้ายผมยิงตัวซ้าย
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
Just because you're fleeing the crime scene of the century does not
ตัวซ้ายตัวขวาพี่ตัวขวา นะ
โอเค โอเคพี่นับเลย
mean there is no time for opportunistic theft,
โอ้โห
สวย
yes?
ไม่นับด้วย
You like it, you take it.
ไม่นับด้วย
แค่ใจสั่งเอ้ย
Do not get distracted by the
อ้วนกำลังเดินมา
เฮ้ย
view. If you fall, I did not
เอ้ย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 
อ้วนกำลังเดินมา
เดินกลับแล้วเดินกลับแล้ว
bring hose to wash you off the rocks.
ตรงผมอยู่อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย ไม่กล้าเดิน ยิงกล้องไม่ยิงกล้องเหรอ
เห็นกล้องอ่ะ พี่พี่แน่นเดินมาแล้วเฉียววะ
มันจะเลี้ยวมันจะเลี้ยวแล้วเดินขึ้นไปแล้วนะ ว่าเห็น เฮ้ย ไม่เห็นศพงั้นหรือเจ้าไม่ฉลาดนั้นเลยเหรอ
พี่รีบพี่พี่พี่รีบเข้าห้องนะ
เร็ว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 
พี่เข้าห้องเร็วพี่พี่โอ้โห
โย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 ไม่เห็น
โอ้โหเดียวจริง เดียวจริง
ถ้าจะออกทางไหนวะออกทางเดิมเหรอ
เจ๊ เปล่ามึงเต็มยังอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่ากูเหลือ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 เลย ใส่ใส่ได้
ก็เนี่ยกูกูมีมีแค่ทองตรงกูน่ะ
เออเอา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 
งั้นกูอยู่ในบ้านนะกูกลัว อันเหรอ
ตู้ไหนวะตู้นี้เหรอ
ใช่ เฮ้ยเบาๆดิโหเตะกระถางอีก โอ้ย <laughs> เตะกระถางใหญ่
รีบรีบรีบพี่ชายไอ้กระเป๋าเหลือเหลือจะเหลือครึ่งหนึ่งอะ เอาไงอะ
เนี่ยเงิน <laughs> เงิน
เฮ้ยเอาของข้างนอกดิอยากลองของข้างนอกอะอุ้ยเสียกระถาง
ไปดิเอาไงอะ
ออกทางเดิม
แน่นไปยังอะ
ไปแล้วทางตรงสิบล้อ วิ่งยาวเลยวิ่งยาวออกทางเดิม
ไปทางไหน
ตามติวเลย
บ้านหลังที่สอง เหยียบต้นไม้
สะดุดลง วิ่งไปกันเลย
สะดุด สะดุด
มามามา ขอไปครึ่งนึงเดี๋ยวไปเอาของตรงท่าเรือดีกว่า
สะดุดเฉยเลย
เอาแยะเดี๋ยวทุบอีกเหรอ
เดี๋ยวทุบอีกนะ
นี่ไงนึกออกแล้ว จัดเลย อะไร
โอ้โหจำได้ไงวะ
เดี๋ยวกูนึกออกรอบแรกเข้ามาทุบไป
<laughs>
ไหนอะ
ไปไหน
ซ้าย ตรง ทำไมไม่เห็นตัวอะไรมันหยับเลย
Perfect. We are out of the compound, and judging by their radio chatter, they have no idea they've been hit.
ไปทางจุดเหลืองใช่ไหม เฮ้ยที่ ข้างหน้าสองตัว
เออ
Now get off that island.
ไม่เป็นต้องจุด เหลืองอะไรนี่เราเราจะไปเอารถก่อน
Your chosen extraction point is on your G P S now.
เอา มอไซค์ก่อนคันหนึ่ง
Main docks.
ที่ตัวมอไซค์ตาย
Go.
ขึ้นรถมอไซค์คนหนึ่ง ยิงไอ้เหี้ยนั่นก่อนแล้วกัน ยิงดิ เออ ไอตัวนี้เอาไงไอสองตัวเนี้ยใครจะยิงซ้ายใครยิงขวา
ไหนไหนมา
อ่าผมผมยิงซ้ายผมยิงซ้าย
ไหนเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อ่า อยู่ยิงไหนพี่
พี่มองไม่เห็น
ผมยิงซ้าย
Ah, the
สาม
พี่มองไม่เห็นแป๊บนึง
cries of the impotent
ยิงเลยยิงเลยเลย
พี่มองไม่เห็นอยู่ไหน มันอยู่ไหน
ยิงเลยเหรอ
Beautiful.
สามโอ้ย
เออ
ไหนไหน
หัวหัวหัวมันหยับสามสองหนึ่งเอ้า เออ
อ้าว
เก่ายิงครับพี่พี่อ๊อฟไปเอามอไซค์พี่ข้างหลัง
โอเค
นี่คันนี้
พี่มองไม่เห็นจริงนะเมื่อกี้
เราขึ้นมอไอเก่าขึ้นมอไซค์แล้วเราจะวิ่งเลาะซ้ายเอ้ยเรายิงตัวประคาคารยังวะ ประคารหน้าเนี่ย เลาะซ้ายนะขึ้นมอไซค์แล้วเลาะซ้าย
นี่มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งไม่เหรอวะ
เออมาดิ
ไหนไหนไม่เอาผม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 วิ่งเอาผมต้องยิงผมใช้สไนยิง
มอเตอร์ไซค์อยู่นี่
พี่ระวังต้นไม้นะพี่
ผมต้องยิงตัวบน
<laughs> โอเค
ผมต้องยิงตัวบนเสาอะ บนเสาตายละ ไปเลยขับตรงไปเลย เลาะไปนะเลาะไป ต้องปล่อยแม่งอะต้องมองไม่เห็นโง่ ที่จริงเนี่ยสองคนลงไปว่ายน้ำรอเลยก็ได้นะเดี๋ยวกูต้องไปเอาของคนเดียว
Well, well, judging from their comms, it sounds like Mister
สุดท้ายต้องไปเอาของ
พอมา ว่ะ
Rubio's reaching for his helicopter. Again.
อ๋อมันจะยังไม่มาตรงเรามั้ง
ไม่กับพาพี่ออฟลงไปว่ายน้ำไปเลยก็ได้นะ
ทำไมต้องว่ายน้ำ
เดี๋ยวกูไปเอา ก็ก็หนีทางว่ายน้ำพี่ไอ้ไอ้เหลืองเหลืองมันมันมีไว้แค่แบบเหมือนมันทางบอกว่าต้องไปทางไหน
เหรอ
เออหรือจะขึ้นเรือขึ้นเรือหนีปะล่ะแบบตาม step อะตามปกติที่คนเขาเล่นกันอะที่ไม่ใช่คนแบบเนี้ย
ไหนก็อยู่ตรงนี้แล้ว
เออเนี่ย
เออเดี๋ยวไปเรือเออเดี๋ยวไปเรือก็ได้เดี๋ยวเราวิ่ง หนึ่งกำลังวิ่ง
แต่กูรู้สึกว่าฮอมันมานะ
ปล่อยมันไม่มาหรอกโง่
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
เออไม่มาหรอกประสบการณ์เพื่อน การอะยิงยิงตัวตรง หน้าก่อนเลย
เฮ้ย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 อะไรอ่ะอะไรอะเรือ
ยิงกล้องคนหนึ่งยิงยิงคนคนหนึ่ง
พี่พี่นี่จัดเลยพี่
กูยิงกูยิง
แป๊บนึงยังหาไม่เจอ
จัดเลย กูคนเดียวกูคนเดียวพอเลยไม่ต้องละอย่ามา
เรือด้วย
เต็มตัวเลยทุกคนเตรียมตัวขึ้นเรือ เอกกัญชาด้วยสวย ของดี
เราจะไปจุดเหลืองใช่ไหม
ใช่พี่
สามคนเลยเหรอ
เราเราจะไปเราจะไปขึ้นเรือแล้วเราจะไปกัน
นี่คนเหรอ
ใช่ ยิงยิงเคลียร์ยิงเคลียร์แล้วนะยิงเคลียร์พื้นที่รอบๆด้วย
เอาเอา
You made it.
เฮ้ยเก๋า
See if you can find
เก็บไปโคตรเยอะเลยเก๋าไอ้เก๋า กระเป๋ายังไม่เต็มเก๋าเหลือหน่อยนึง หน่อยนึง
ถ้าคนนี้ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวอ่ะ
ตัวที่นี่มันเกะกะว่ะ เฮ้ยยิงยิงตัวไอ้สองตัวที่มันยืนห้อยกันอยู่
เนี่ยตัวไหนพี่
ตรงเรือ
ยิงตัวหัวเหลืองนะ
โอเคโอเค
เอาล่อบัวขาวไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
alert
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ
ไปเรือเลย
ไปเลยละกันกระเป๋าไม่ต้องแล้วครับพี่ชายโอ้
ไปเร็ว
โอ้
ไม่อะไรระเบิดวะ
ไม่รู้กูจะรู้ไหมกูวิ่งอยู่
เนี่ยมันระเบิดเฉยเลยพี่พี่ยิงทะลุมันไปโดนระโดนถังแก๊สอะ
อ๋อ
<laughs>
เออ
เร็วเร็วเร็ว
เอ้ยมันเป็นมันเป็นสูตรอะดิ
ขึ้นมาเร็ว
ขึ้นดิ เฮ้ยพี่ชายผมตกเรือพี่ชายพี่ชายมาก่อน
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
จมน้ำจมน้ำ
เร็ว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 
นี่ใครเขาเกาะเอ้ยแป๊บนึงนี่แป๊บนึงจอดนิ่งๆก่อน
เร็วเร็วเร็ว
เดินไปก่อน
เร็วเร็ว
เฮ้ยกูลงไปเกี่ยวที่อะไรเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
พี่ชาย พี่ที่นั่นกูลงไปน้ำมึง
ขึ้นมาข้างกลางดิไปขึ้นหัวทำไมวะ
ไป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 มันเลือกฝั่งขึ้นไม่ได้พี่ผมกด spacebar แล้วไปขึ้นข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเงินเงินเงิน เงินโหเงินหาย
โอ้เงินไหลเป็นน้ำเลยพี่ชายอันเนี้ย โอ้โห
โอ้โห
โอ
เงิน
้
โอ้โหโอ้หลบ แบงหลบ ไอ้เก่ายิงเลย
พี่พี่ มันมันเลย
เลยขับตรง
ขับไปไหน
ตรงเลยพี่ตรงเลยตรงยาวเลยตรงยาวเลยตรงยาวเลยเดี๋ยวมันจะหนีเอง ตรงอย่างเดียวไม่ทำเลย ถ้าเหลือได้ไงวะไอ้เหี้ย เราเหลือหน่อยหนึ่งอ่ะจะเก็บได้เก็บได้สักสามหมื่นสี่หมื่น
The whole crew across the line.
รอดละ
Very good.
รอดละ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 
โอ้ my god โอ้
Everything is good
my god
รอดละ
โอ้โห
โอ้ my god รอดแล้ว
มัน <laughs> มันเป็นแผน มันเป็นแผน
เดี๋ยวนี่
Yeah man
ยิงยิงแล้วทะลุไปโดนถังแก๊ส
รับเงิน เออก็พี่ยิงไอหัวเหลืองกันแล้วแม่งบึ้ม
งงมันเออได้ไงวะ มีโอกาสหนึ่งในล้านเลย
พี่ พี่ยิงไอหัวเหลืองแล้วแม่งระเบิดตุ้มดูเรื่องเลย
มันเปิด
โอ้ my god โอ้ย เงินดีว่ะ
เก้าแสนเก้า ห้าเปอร์เซ็นต์ กระเป๋าเลยได้หน่อย เวลอัพดิครับ อัพไหม ร้อยสิบหก
เย้ ต้องชนกันหน่อยภารกิจสำเร็จ
โอ้โหอันนี้ระทึก